Cheers, Sniper X.
Sniper X.
ติดตามเชียร์ Sniper X ทีมเราด้วยนะครับ สู้ๆ
ฝากติดตามเชียร์ Shoot It Dragon ทีมที่ผมเล่นด้วยนะครับ
คนที่ติดตามเชียร์พวกเราอยู่แล้วก็ช่วยกันเชียร์พวกเราด้วยนะครับ
ช่วยส่งกำลังใจนะครับเชียร์พวกเรานะครับทีม Shoot It Dragon นะครับให้ประสบความสำเร็จนะครับผม
สู้ๆครับ
รายนามผู้เล่นทีมสโมสร Sniper X Number สิบเจ็ด D'Angelo Anthony Hamilton Delo หมายเลข สิบเอ็ด บูมพงศกรเจียมสวัสดิ์ หมายเลข ยี่สิบสาม ลูเบนวุฒิพงษ์ดาโสม และหมายเลข เก้าสิบเอ็ด ออฟอัพนานจรันศาสตร์ รายนามผู้เล่นทีม Shoot It Dragon หมายเลข สิบสอง ทีชิโบแซงโก หมายเลข ยี่สิบสาม ไปพิชยุทธทับทอง สามสิบแปด ปาล์มชวิตปรีชาติวงศ์ และหมายเลข สามสิบสี่ นิวพันธวัฒน์เตชะสำราญ เส้นทางของคู่นี้นะครับในนัดชิงชนะเลิศของกลุ่ม East นะครับ Sniper X นะครับเป็นที่หนึ่งของกลุ่มมานะครับชนะมาทั้งสองนัดเช่นเดียวกันกับ Shoot It Dragon ในรอบรองครับ Sniper X สามารถเอาชนะศรีราชาอีเกิลมาด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ในขณะที่ Shoot It Dragon ครับชนะชุมพรบลูแคปมา ยี่สิบต่อสิบหก ครับเดินการแข่งขันครับเดโลยัดให้ลูเบนลูเบน jump shoot ด้านข้างยังไม่ลงครับบูม พงศกรเจียมสวัสดิ์ บูมให้ลูเบน ลูเบนเจอกับไบ ลูเบนยิงลูกนี้ยังไม่ลงครับอาชิครับโบแซงโก อาชิจะพยายามจะผ่านเข้าในอาชินี่โควต้า import นะครับเป็นลูกครึ่งแต่ว่าได้โควต้า import บูมพงศกรเจียมสวัสดิ์ครับโดนบล็อกไว้ที่นิว นิวให้อาชิ อาชิตั้งบอลมาใหม่ที่นิวพันธวัฒน์ อาชิเก็บบอลได้ อาชิลอยขึ้นไปผ่านเดโลแต่ว่าไม่ลงแล้วเป็นนิวพันธวัฒน์ครับหยอดลงไปหนึ่งคะแนน Sniper X ลูเบน กระแทกกันเข้าไปลูกนี้อาจารย์นพพลเป่าฟาวครับ เดโล ผ่าน ลูเบน ลูเบนโดนอาชิ steal ได้ ยัดในให้ ไปโดน steal คืนครับที่บูม บูม บูมเคาะเข้าในบอลหลุดครับแต่ยังได้อยู่กับตัวยิง บอลมาอยู่ที่ Shoot It Dragon นิวนิวให้กับไป ไปกับมานิวใหม่ นิวใต้แป้นยากครับเดโลอยู่เป็นขึงพืชแล้วก็อาชิยิงไกลกระชอกออกมาเป็น Sniper X เอาบอลลงให้เดโล เดโล เดโลเจอกันนิวส์เดโล เดโลโอ้โหหมุนลูกนี้ครับลงไปหกต่อสี่ Sniper X ขึ้นนำ เหลือสี่นาทีสิบวินาทีอาชิขึ้นลูกนี้ไม่ลงครับ แล้วเป็นไปพิชยุทธทับทองสองคะแนนหกเท่ากันครับเหลือสี่นาที เดโลสองคะแนนคืนมาโดยทันทีครับ แปดต่อหก นิวพันธวัฒน์เตชะสำราญสองคะแนนครับ two point war ครับศึกสองแต้ม แปดเท่ากันครับ สามนาทีสี่สิบหกวินาทีในนัดชิงชนะเลิศกลุ่ม East Sniper X ขอเวลานอกครับ Time out for Sniper X Shoot It Dragon เช็คบอล ทิชิ ทิชิโบแซงโก้ครับเดโลทิปไว้ได้ เดโล เดโลแฮมิงตันได้ฟาวล์ เก้าต่อแปดครับ Sniper X ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง นิวครับหมุนไปหนึ่งรอบ แล้วก็กลับตัวยิงเลย กระดอนออกมาทีชิชนเข้าไปเต็มๆครับขอโทษขอโพยกัน Sniper X ครับเช็คบอล ลูเบน เดโลลูเบน ลูเบนยิงนอกครับให้เดโล rebound แล้วเดโลเคาะหนึ่งครั้งขึ้นจังหวะสองลงไป สิบต่อแปด Sniper X ขึ้นนำ นิวพันธวัฒน์เตชะสำราญยิงไกลสิบเท่ากันโอ้โห สิบเท่ากันครับ สิบเท่ากันอยู่ครับ Shoot It Dragon อาชิ อาชิเจอกับออฟ มาที่ปาล์มชวิตครับแล้วก็เลยเข้ามือเดโลเดโลให้กับรูเบน รูเบนวุฒิพงษ์ดาโสม ตั้งหลักที่เส้นสองจ้ำลอยครับแล้วก็ยิงสองคะแนนลงไปอย่างสวยครับ สิบสองต่อสิบครับ Sniper X ขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง Shoot It Dragon ครับเปิดบอลเช็คบอลแล้วก็หมุนขึ้นมาครับไปพิชยุทธทับทองขึ้นเองครับไล่มาเป็น สิบเอ็ด สิบสอง ลูเบนลูเบนให้เดโล เดโลลูกนี้ครับว่า ไม่นับครับ no point ฟาวก่อนครับ ฟาว before เริ่มทวีความดุเดือดขึ้นครับตอนนี้นักกีฬาต้องควบคุมอารมณ์ครับมิฉะนั้นเกมจะ เปลี่ยนทันทีเลยครับตอนนี้ Sniper X นำอยู่นะครับ สิบสอง สิบเอ็ด แล้วก็ได้ลูกโทษหนึ่งครั้งครับ เดโล ลงครับ เป็นฟาวล์ครั้งที่แปดครับได้ชุดลูกโทษสองครั้ง เป็นการฟาวล์รวมแปดครั้งของทีม Shoot It Dragon ครับถ้าฟาวล์จนถึงสิบครั้งก็จะเสียการครอบครองบอลด้วย แล้วก็เป็นอาชีครับเอาบอลลงมาให้กับไปพิชยุทธทับทองอาชีลอยบ้างโอ้โห แม่เอาแล้วครับ หลังจาก two point war ตอนนี้ slam war นะครับ บุกขึ้นมาครับเดโลเดโลเจอกับอาชิเดโลหนึ่งคะแนน แม่ดูนะครับสไนเปอร์นำแบบนิ่มๆครับสิบสี่ สิบสอง หนึ่งนาทีสิบเจ็ดวิอาชิอาชิมองสกอร์แล้วก็สอยที่เส้นสองไม่ถึงครับแม่โอ้โห วุฒิพงษ์ดาโสมเช็คบอลให้กับสไนเปอร์ X เดโล ลูเบนที่เส้นสองยิงไกล เก็บบอลได้ที่อาชิอาชิมาที่พี่ไปไปให้นิวพันธวัฒน์เตชะสำราญหลอกหนึ่งแล้วก็ยังอยู่ที่เส้นสองเพื่อยิงสองคะแนนสิบสี่เท่ากันครับท่านผู้ชมมั่นใจขนาดนั้นครับหลบแล้วก็ยิงที่เส้นสองไม่เข้าในเดโลเดโลดันกับนิวแล้วก็ขึ้นไปเดโลซ้ำขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งเดโลให้อีกหนึ่งคะแนนสไนเปอร์สิบห้าต่อสิบสี่ สามสิบสองวินาทีที่เหลือครับ ไปพิชยุทธ นิวพันธวัฒน์คิดอะไรอยู่ทุกคนรู้ครับโดนติดบล็อกของบูม shot clock ครับเสียการครอบครองบอลให้กับสไนเปอร์ X สไนเปอร์ X จะเปิดบอลในเวลา ยี่สิบสี่จุดเก้า วินาทีที่เหลือครับในนัดชิงชนะเลิศกลุ่ม East ครับ แม่มันจริงๆครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เดโลครับครองบอลเหลือ ยี่สิบสอง วิเดโลมองนาฬิกาแล้วก็นำอยู่แต้มหนึ่ง สิบห้าต่อสิบสี่ โดนแทงบอลออกมาครับแล้วก็เป็นไปพิชยุทธยิงเซ้งสองกระชอกออกมาเดโลเก็บบอลให้สไนเปอร์ลูเบนใช้เวลา สิบ วินาทีที่เหลือในการครองบอล shot clock เหลือ หก วิ ลูเบน บอลออกครับแม่ สามจุดเจ็ด วินาที Shoot It ตามอยู่แต้มเดียวครับ สิบสี่ต่อสิบห้า จะเป็นเกมบุกของ Shoot It Dragon สามจุดเจ็ด วินาที ลูเบนครับจะส่งบอลและเวลาจะเริ่มเดิน สาม วินาทีอาชียิง โอ้ย แล้วก็หมดเวลาครับคู่ชิงชนะเลิศอีสลาวหนึ่งเป็นทางด้านสไนเปอร์ X เฉือนชนะ Shoot It Dragon ไปอย่างสนุกครับ สิบห้าต่อสิบสี่